คำเตือนเกมนี้มีภาพกระพริบ และก็มีเนื้อหาที่ล่อแหลม เช่นการฆ่าตัวตาย เอ๊ะ ขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Occult Case Files นะครับ ตัวเกมพูดถึงเรื่องราวของสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับที่ถูกเรียกว่าจุดหายสาบสูญนะครับ เด็กๆในห้องเรียนนะครับก็จะพูดว่าจุดนี้เนี่ยใครก็ตามที่ไปจะไม่ได้กลับมา และเรานะครับที่เหมือนจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่สืบหาหรือว่าสืบเสาะเรื่องลี้ลับนะครับและต้องมาทำการสืบค้นด้วยว่าที่แห่งนี้มันเป็นยังไงกันแน่นะครับ ตัวเกมเป็นเกมที่ base จากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็กราฟิกมันจะประมาณเครื่อง เอ็น อี เอส นะครับหรือว่าเครื่องไฟมิคอมจากญี่ปุ่นเก่าๆนะครับเป็นเกม Horror Point and Click ที่มีกราฟิกแบบเก่าๆเลยนะครับ เพื่อนของฉันหายตัวไปแล้ว สี่ วัน พวกผู้ใหญ่และก็ตำรวจไม่ยอมฟังฉันเลย แต่ฉันรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าจุดหายสาบสูญในตำนานได้กล่าวไว้ว่าในคืนที่ถูกต้องในเวลาที่ถูกต้องในสถานที่ถูกต้อง จุดนั้นเนี่ยจะทำให้คนที่ไปยืนอยู่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ฉันเชื่อว่านั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของฉัน นี่มันแบบมีความเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเก่าๆนะครับ เพื่อนของฉันและก็ฉันอยู่ในชมรมวิจัยเรื่องลี้ลับ ซึ่งเราก็ได้รับรู้ถึงเรื่องราวของจุดหายสาบสูญนี้มา เลยจะออกไปทำการสืบค้นเรื่องราวนี้ด้วยตัวเอง แต่เมื่อเราได้ทำการไปยังจุดนั้นในวันถัดมา เรื่องราวแย่ๆบางอย่างก็เกิดขึ้น เพื่อนของฉันไม่เคยออกไปทำการสืบค้นด้วยตัวคนเดียว และเราทั้งสองคนฉันก็เป็นคนที่กล้าหาญกว่าเสมอ แต่ฉันมีความรู้สึกว่าการที่เขาออกไปค้นหาที่คืนนั้นเนี่ยมันแตกต่างออกไป มันเป็นสิ่งที่ฉันรับรู้ได้ เหมือนกับที่ดวงวิญญาณได้บอกฉันไว้ แต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ หลังจากที่ฉันได้ทำการสืบค้นเรื่องราวของจุดหายสาบสูญไป ก็มีข้อมูลเชื่อมโยงมาถึงคนคนหนึ่งในบ้านหลังหนึ่ง แต่เรื่องที่น่าแปลกใจก็คือว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มา สามสิบ ปีแล้วเรามีเหรียญร้อยเยนแล้วก็กุญแจประตูนะครับอีกหนึ่ง โอ้โห นี่มันสัดส่วนเกมในตำนานนะชัดเลยครับ แบบยังเป็นเกมแบบตู้แบบเหลี่ยมๆอยู่เลย ที่นี่สินะ แต่ที่นี่มันดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานานมากนะ ฉันจะเจออะไรที่มีประโยชน์ในนี้ได้หรือเปล่านะ ไม่ฉันคิดแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ ฉันต้องคิดว่าฉันต้องเจอบางอย่าง สิ่งที่สามารถชี้นำฉันและก็เป็นเบาะแสให้ฉันสามารถเดินหน้าต่อให้ได้ ฉันจะปล่อยให้เพื่อนผิดหวังไม่ได้ ฉันต้องรีบแล้ว ถ้าเกิดพ่อแม่ฉันรู้แล้วก็ฉันออกมาดึกขนาดนี้แล้วก็คงจะไม่ใช่เรื่องดี ฉันอยู่ดึกได้ถึงแค่ตีห้าเท่านั้น โอเคครับ ตัวเกมแบบนี้เมาส์ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้วิธีเคลื่อนตัวแบบปุ่มนะครับ ผมขึ้นลงซ้ายขวา นี่คือวันที่ สิบหก ตุลา หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ เราสามารถทำการ exam ได้ Open ได้ อ๋อ มีตัวเลือกหลายอย่างนะครับในการเลือกเลย ซึ่งผมว่าทีแรกสุดเนี่ย ผมไปที่ประตูก่อนได้ไหมเป็นประตูขึ้นสนิมเขลอะนะครับ ต้องหาทางเปิดก่อน งั้นต้องทำการเปิด อู้ control มัน clunky จัดนะครับ ประตูมันล็อกอยู่ช่วงนี้ฉันมีกุญแจอยู่แล้ว โอ้ ระบบ control มัน point and click นะครับ ที่ไม่ยอมให้เราใช้เมาส์อะครับ มันนรกมากเลยนะเนี่ย แต่ก็โอเคครับ ถือว่าโอซาคุย้อนยุคนะครับ กุญแจใส่เข้าไปในแม่กุญแจสนิมเขอะออกแรงบิดนิดหน่อยแล้วก็สามารถปลดล็อกได้ งั้นไปที่ Open เพื่อทำการเปิดประตู ใช้แรงผลักเล็กน้อยประตูก็เปิดมีเสียงดังเออาร์ออกมาหน่อยท่ามกลางความมืดมิดไปที่ประตูแล้วกันระบบ control มันไอ้นี่มากเลยนะครับน่าสนใจใช้ได้อยู่แหละดนตรีแบบนี้นี่มันเพลงยุคเก่านะครับฟังนานๆมันจะกัดหูนะครับเอาเป็นว่าผมลองตรวจสอบหน่อยสิต้อง examine ก่อนนะครับก่อนเริ่มทั้งหมดที่พื้นลองทำการเปิดตู้รองเท้าดูสิชึ่งเปิดออกปั๊บลองทำการ examine อีกรอบซิว่าในตู้มีอะไรหรือเปล่าเหมือนจะมีไม้ขีดอยู่ข้างในงั้นผมสามารถหยิบไม้ขีดด้วยคำสั่ง take เกม Point&click ที่ใช้คีย์บอร์ดเล่นนะครับนรกมากเลยอะต่อไปอย่างอื่นหาก่อนซิต้องพยายาม examine ให้หมดนะครับข้างบนไม่มีอะไรกระถางเหมือนจะเป็นต้นไม้นะครับที่น่าจะตายมาแล้วยี่สิบปีน่าสงสารจังตามนั้นต่อไปประตูซ้ายนี่เป็นโชจิเหรอครับประตูสไลด์มั้งครับต้องทำการสไลด์เพื่อเปิดออกงั้นผมเปิดได้ไหมครับโชจิคือประตูสไลด์ป่ะผมไม่รู้เลยอะ สไลด์เปิดเรียบร้อยและประตูตรงนี้แหละครับเป็นโชจิเหรอครับที่เปิดไว้แล้วน่าจะพอผ่านไปได้และอันนี้แหละครับคือประตูอะไรอะนี่เป็นประตูที่ปลดล็อกแล้วเหรอต้องเปิดก่อนอู้ ก็ถือว่าดีนะครับเอาเป็นว่าผม move ไปที่ประตูซ้ายก่อนแล้วกันเป็นแบบนี้เริ่มต้นที่โต๊ะมีบางสิ่งเป็นหน้าหนังสือพิมพ์นะครับวางอยู่บนโต๊ะนะครับซึ่งเนื้อหาหนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นเรื่องราวของการหายตัวไปของครอบครัวนะครับในปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์มีโต๊ะแล้วก็มีโน้ตเขียนอยู่บนโต๊ะว่าอย่าตามหาฉันฉันไม่อยากถูกเจอเคยมีคำพูดไว้นะครับว่าคนที่เขียนนะคือคนที่อยากถูกเจอนะครับก็ถึงทิ้งเบาะแสเอาไว้งั้นค่อยๆ examine ไปเรื่อยๆแล้วกันตรงนี้เป็นภาพครอบครัวที่มีคนตรงกลางนั้นถูกขีดหน้าออกไปใครกันนะที่จะอยู่ที่แห่งนี้เอาเป็นว่ารับรู้นะครับผู้ชายที่หน้าถูกขีดทิ้งไปเป็นกล่องเก็บของสักอย่างถ้าผมเปิดขึ้นมา ปุ๊บ ข้างในกล่องนั้นเหมือนจะมีลูกประคำ <laughs> ลูกประคำตะลือให้ตายเลยนะเอาเป็นว่าผมหยิบได้ไหมอะเทคลูกประคำตะลือเก็บไว้เป็นเท่านี้อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแฮะไปที่ตรงนี้ได้ไหมนี่คือประตูที่ผมมาป่ะ โอ้ แปลกๆแฮะมีหน้ากากน่ากลัวนะครับแบบที่ผมเห็นนะครับตอนดูการ์ตูนญี่ปุ่นมาก่อนด้วยเป็นหน้ากากหน้าขาวนะครับเรียกว่าโซโอนะเหรอครับเป็นหน้ากากดั้งเดิมของญี่ปุ่นนะครับบอกว่าจะนำพาโชคมาให้ซึ่งผมไม่ชอบนะครับเห็นแล้วก็รู้สึกโชคร้ายแล้วครับที่หิ้งนะครับมีรูปภาพของเด็กสาวคนหนึ่งอยู่แล้วก็ผู้หญิงวัยกลางคนแล้วก็ผู้หญิงวัยชราถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงสามคนภาพเดียวกับอันที่แล้วมั้งครับไม่มีหน้าผู้ชายอยู่งั้นตรงจุดนี้โชจิปิดอยู่มีใครอยู่ข้างหลังหรือเปล่านะลองเปิดดูสิ ว้าวไม่มีใครอยู่เลยนี่นางั้นลองมูฟไปดูไหมครับว่าจะเป็นยังไงฉันรู้สึกได้ว่าห้องเนี้ยเหมือนมีบางสิ่งอยู่ในขณะที่เดินเข้ามาเหมือนอากาศได้ยินเสียงคนหายใจฉันไม่ควรอยู่ในนี้นานเกินไปก็คือน่าจะมีพลังงานสักอย่างอยู่นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงละตอนนี้เป็นเวลาตีสองยี่สิบนะครับถ้าผมเล่นไม่ถึงตีห้าก็ถือว่าสบายๆโต๊ะเต็มไปด้วยจานที่แตกจากจีนเหมือนว่าจะถูกทำให้แตกด้วยความโกรธเกรี้ยวอย่างนั้นเหรองั้นลองไปที่ห้องตรงนี้ไหมครับเราสามารถที่จะทำการมูฟกลับหลังหันได้แต่ไปห้องนี้ละกัน ทะลุมายังห้องครัวนะครับ อ่ะ examine ทั้งหมดก่อน ที่พื้นมีขยะ มีกองสักสิ่งนะครับ ซึ่งมีซิงค์ที่มีจานสกปรกเคลอะเต็มหมดเลย ข้างล่างเหมือนจะตรงซิงค์จะเปิดได้ เป็น cabinet น้อยๆนะครับ เปิดออกมานะครับ ในนั้นมีอะไรเอ่ย ในนั้นเหมือนจะมีซิงค์สกปรก แล้วก็มีสเปรย์ไล่แมลง เอาเป็นว่าผมทำการเช็ค เจ้านี่มาก่อนนะครับ ได้ของมากมาย ที่ซิงค์เซิงประตูหน้าต่าง ตรงนี้เหมือนจะเป็น เป็นปฏิทินเก่านะครับ ในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ มีการวงตัวเลขไว้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบ ของเดือนตุลาว่าวันรวมญาติปะครับ Family Outing มันคือวันไปเที่ยวแบบครอบครัวครับ ประมาณนั้น วงไว้แบบนั้น ไม่แน่ใจว่าวันที่วงเนี่ย คือวันที่ครอบครัวหายตัวไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีประตูที่ล็อกเอาไว้ด้วย padlock นะครับ สงสัยจังเลยว่าข้างหลังคืออะไร งั้นเปลี่ยนไปทางขวาก็ได้นะครับ อยากรู้จังว่าประตูที่ไม่ใช่โชจิ ห้องน้ำนะครับ เหมือนจะเป็นอ่างน้ำนะครับ ที่ปลายฝักบัวสักอย่างไหลออกมานะครับ เป็นน้ำสีขาวเหมือนนม แต่ไม่ใช่นม น้ำสีขาวไม่ใช่นม ไม่ไม่น่าไปจับ อย่าไปจับ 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 มันแปลกๆ มันแปลกๆ ครั้งนั้นก็เจอกระจกแตกนะครับ เช็คหน่อยสิ โอหน้าเราเหรอน่ะ ดูเหมือนจะถูกปีศาจสิงไงก็ไม่รู้สิ เอาว่าไปต่อครับ ประตูนี้เข้าได้ โอ้โห ส้วมแบบนั่งยองพร้อมกับมีช็อกโกแลต <laughs> ตกไว้นิดหน่อยอ่า เหมือนจะมีบางสิ่งอยู่ข้างล่างนั้น เอื้อมไปหยิบไหม เอ้ย เดี๋ยวก็ได้ช็อกโกแลตชิพติดมือหรอก ลองดูก็ไม่เสียหายนะครับ แต่มือติดคอห่านมันจะเท่ไปหน่อยนะ ฉันพยายามเอื้อมมือจุ่มลงไปแล้วฉันก็รู้สึกได้เลยว่าเชี่ยไม่น่าทำแบบนี้เลย จนฉันไปจับถึงบางสิ่งลื่นๆ ที่บล็อกทางน้ำอยู่แล้วหยิบออกมา เชี่ยโชคดีไม่ใช่ช็อกโกแลตชิพ เหมือนจะเป็นกระดาษเหรอครับ ที่ม้วนเป็นทรงกลมเอาไว้ มีบางอย่างอยู่ข้างใน มันเป็นกระจุกเส้นผมหน้าขยะแขยงนะครับ ให้ตายน่ะคำสาป ฉันโดนสาปแล้วใช่ไหมเนี่ย และไม่ได้เป็น item เพิ่มมาด้วยนะครับเนี่ย เหมือนกับว่าเป็นแค่จุดวัดใจเฉยๆนะครับได้เวลาถอยหลังกับโชคดีโซนนี้นะครับมันสั้นนะครับไม่มีอะไร เราโดนคำสาปสาปแล้วมั้งเนี่ยให้ตายเถอะนะงั้นต่อไปก็เป็นทางตรงนะครับไปเรื่อยๆ ห้องสกปรกโสมมอ๋อทีวีติดเอง เป็นถุงขยะนะครับวางไว้เหมือนจะมีของเหลวสีแดงไหลออกมาด้วย ขณะที่ฉันพยายามจะเปิดออก มันก็มีกลิ่นเหม็นบางอย่างตีเข้ามาในจมูกฉันเลย ฉันรีบมัดปากถุงไปอย่างไวเลย ก็อาจจะเป็นแค่ถุงขยะธรรมดาก็ได้ อันนี้เป็นกองขยะที่แมลงวันบินมากมาย มองใกล้ๆ เหมือนก็จะมีกล่องสีแดงอยู่ ใช้ bug spray ฉีดใส่ ฉีดไปปุ๊บนะครับ เหล่าแมลงวันก็ร่วงหล่นล้มตายนะครับ โดยทันทีนะครับ ลองเปิดผนึกกล่องนี้ดูซิว่าคืออะไร โอ้โห ฉันทำการดึงกล่องออกมาจากกองขยะ มันปกคลุมไปด้วยโอฟูดะ เครื่องรางใช่ไหมครับ talisman ซึ่งเหมือนจะเป็นความหมายที่ใช้ในการปกป้องหรือว่าต่อต้านเหล่าจิตวิญญาณชั่วร้ายสักอย่าง คือยันนะครับ ถ้าแปะข้างในคือกันออก ถ้าแปะข้างนอกคือกันเข้า ผมมีความเชื่อแบบนี้นะครับจะทำการพังโอฟูดะเพื่อเปิดกล่องไหม เมื่อกี้ว่าเพิ่งเข้ารูทคำสาปไปใช่ไหมไปล้วงหยิบเส้นผม ผมไม่รู้มันเกี่ยวอะไรหรือเปล่านะครับ แค่รู้สึกผมตัวสาปไปละครึ่งตัว ฉีกยันออกไหม โอฟูดะแปลว่ายันอะดิได้กุญแจห้องเก็บของนะครับ น่าจะต้องเปิดอยู่แล้วนะครับ มันเป็นจุดวัดใจนะครับ ไม่เปิดก็ไปไม่ได้ เออกองขยะธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ เมื่อกี้ทีวีติดออกมา ทีวีเก่านะครับที่เหมือนจะพังเกินซ่อมแซมไปแล้วไม่มีทางที่มันจะยังทำงานได้หรอกตรงนี้มีเหมือนจะเป็นประตูกลนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยข้างหลังเหมือนจะเป็นประตูโชจินะครับที่มืดมากนะครับไปไม่ได้และก็เจอประตูธรรมดาที่เข้าไม่ได้ก็ผมสำรวจไอ้ตรงประตูกลนี่ก่อนละกันเป็นประตูขึ้นไปบนชั้นใต้หลังคานะครับที่เอื้อมไม่ได้นะครับต้องการเครื่องมือบางอย่างนะครับเพื่อขึ้นไปโอเคเท่ากับว่าผมได้กุญแจ storage ซึ่งอาจจะอยู่ห้องลึกสุดของทางซ้ายนะครับโชคดีไปสำรวจมาก่อนนะครับผมใช้กุญแจห้องเก็บของเพื่อเปิดคราวนี้ก็เป็นยังไงต่อลองเปิดดูซิทำการ examine อีกรอบไม่น่ามีอะไรงั้นเปิดได้กลิ่นบางอย่างลอยมาเตะจมูกผมลองทำการ move ไปก่อนแล้วกันเชียดูก็รู้ว่าห้องต้องสาบแต่ผมมีที่ดึงนะครับสำหรับ attic ลงมาอันนี้ผมลอง exam ก่อนแล้วกันเหมือนจะเป็นไม้ดึงนะครับที่เอาไว้ดึงประตูกลนะครับลงมาซึ่งที่บ้านเราก็มีเหมือนกันงั้นทำการ take งั้นไอ้ตุ๊กตาทานุกิเวนนี่ล่ะก็ดูน่ารักดีนะน่ารักเหรองั้นเอาไปด้วยดิ เอาไปจริงเออเชียโดนคำสาปเกาะหลังแล้วมันเอาลูกปองแปงมาฟาดหลังผมแล้วในตอนนี้ทานุกิที่ผมรู้มารูปปั้นนี่คือไข่บัลเลอร์เลยเนี่ยเท่ากับว่าผมได้ที่ดึงละ งั้นก็ไปเรื่อยๆนะครับแค่รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองกำลังแบกคำสาปทุกธงนะครับติดตัวเอ้ยเราเจอวิญญาณสักอย่างปรากฏตัวฉันยืนอยู่กับที่ขยับไม่ได้วิญญาณตัวนี้ก็ได้พูดว่าออกไปเดี๋ยวนี้แล้วก็ทำการ pray สวดภาวนาใส่มันฉันขอสวดภาวนาให้คุณจงหลบไปด้วยวิญญาณเข้ามาใกล้ขึ้นอีกงั้นเจอลูกประคำมูเข้าไปไปเราทำการถือลูกประคำไว้ในมือเริ่มพูดพร้อมกับสั่นว่าโปรดจงออกไปแล้วประคำนะครับก็ดีดแตกหมดเลยนะครับกระเด็นกระดอนไปทุกทิศทางในห้องนี้โอเคครับที่แน่ผมไล่ผีได้แต่ผีตัวต่อไปผมสู้ไม่ได้นะครับน่าเอาธนุกิมาสู้อ่ะเมื่อกี้นี้ดันคิดแบบ make sense ไปหน่อยลุงนี้น่าเอาธนุกิมาฟาดนะครับจริงจังจริงจังแต่ก็โอเคแต่เหมือนจะเป็นผีตัวเดียวกันกับที่เราเห็นในเงานะครับคืออยู่ๆน้องก็โผล่มานะครับโผล่แบบแก้ผ้าด้วยใช่ไหมเมื่อกี้นี้แล้วก็เหมือนจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะผมเห็นมันเป็นเชือกสักอย่างอยู่ที่คอนะครับถ้าผมมองไม่ผิดนะครับมันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับขัดกับสีผิวฉันเหลือแค่ชั่วโมงเดียวแล้วไม่งั้นพ่อแม่รู้แน่เลยว่าฉันหนีออกมาตอนนี้ตีสี่แล้วครับผมจะนอกลู่นอกทางกว่านี้ไม่ได้แล้วครับผมต้องรีบขึ้นไปข้างบนว่าข้างบนมีอะไรกันแน่เอ่อไปแล้วก็ได้เวลาใช้ item ก็คือ Attic Pole ดึงโอเคครับสามารถขึ้นไปข้างบนได้แล้วเหมือนจะมีฝุ่นตีลงมาเลยไม่มีปัญหาขึ้นไป โอ้มีเชือกแขวนคอบวกกับจดหมายสักอย่างลอง exam ก่อนครับผมมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวมีโน้ตอ่านไหมอ่านสิพวกเขาหายตัวไปต่อหน้าฉันเลยที่เราจะแค่คิดว่าเขาอาจหลบในความมืดหรือเปล่าเลยมองไม่เห็นแต่เมื่อฉันวิ่งไปความกลัวของฉันก็ได้ยืนยันเราจะไปเล่าให้ใครเชื่อได้ยังไงว่าเราเห็นครอบครัวของเราหายไปต่อหน้าใครๆก็บอกว่าฉันบ้าและสิ่งที่แย่กว่านั้นพวกเขาเชื่อว่าฉันคือเหตุผลที่ทำให้ทั้งเพื่อนและครอบครัวได้หายตัวไป ฉันนั้นได้ตัดขาดกับทุกคน ฉันนั้นมันตัวคนเดียว ทุกครั้งที่ฉันหลับตาลง ฉันก็เห็นพวกเขายิ้มแย้มและโบกมือให้กับฉัน ฉันเหนื่อยมากแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ทำไมพวกเขาต้องหายไปด้วยล่ะ ผู้คนมากมายหายตัวไปณที่แห่งนั้น เด็กหลายคนและผู้ใหญ่อีกมากมาย ฉันไม่มีคำตอบที่แน่ชัด แต่ฉันรู้แน่นอนว่ามันคือจุดนั้น เจ้าของร้านสะดวกซื้อ เขาน่าจะเป็นคนเดียวที่มีเบาะแสเรื่องนี้อยู่ และเหมือนเขากำลังซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ นอกเหนือจากนั้นยากเกินกว่าจะอ่านออก ชายคนนี้น่าสงสารจังเลยอ่ะ มีคนมากมายหายตัวไปที่จุดหายสาบสูญอย่างนั้นเหรอ งั้นผู้หญิงที่ชายคนนี้พูดถึงคือใครกัน ฉันคิดว่าจดหมายฉบับนี้น่าจะมีเบาะแสมากพอให้ฉันไปสืบสาวราวเรื่องต่อแล้วล่ะนะ ฉันต้องออกไปแล้วล่ะ งั้นแสดงว่าวิญญาณได้มาหาผมเขามาเตือนผมหรือเปล่าว่าอย่ายุ่ง หรือเปล่าวะ แกออกไปไม่ได้ อย่าจบแบบนี้นะ อ๋อ to be continue เหรอ ก็ไม่ได้แย่นะแสดงว่ามี part ต่อไปไอ้เกมนี้มีเสน่ห์นะครับผมชอบนะ แต่ที่แน่ครับตัดจบแบบปลายเปิดงี้เลยเหรอ อืม อย่างว่าครับเป็น demo ที่ไม่แย่เลยนะ คือเกมดีนะ เพลินจนลืมเลยนะครับว่าเล่น demo อยู่นะครับ ก็เท่ากับว่าน่าจะเป็นผีตัวเดียวกันทีแรกนึกว่ามาดี บอกว่าให้เราออกไป แต่เมื่อเราไล่ไปกลับมาบอกว่าห้ามออกไป ผมว่าถ้าเจตนาดีล่ะ ทีแรกเรายังไม่รู้เบาะแส เขาพยายามไล่เรากลับ แล้วเมื่อเรารู้เบาะแสรู้เราจะไปสืบต่อ เขากลับบอกเราว่าอย่าไป ถ้าผมมองว่าเป็นผีเจตนาดี งั้นเขาคงจะไม่ทำร้ายเรามั้ง และนี่คือ Occult Case Files นะครับ รอดูว่าต่อไปจะมีทำไหม จะมีลงใน Steam หรือเปล่า จะมีเกมเต็มมามันเลยจะขายเป็น chapter ก็ไม่รู้นะครับ ถือว่าน่าสนุกดี ใครดูจบแล้วชอบกันกดไลค์นะครับ มีอะไรอยากบอกอยากคุยคอมเมนต์ครับ จะลงไปอ่าน เกิดใครอยากแนะนำเกมนะครับ กลุ่มดินแดนของป๋าน็อตนะครับ เข้าไปแนะนำได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า